ครับได้มีโอกาสไป ดูนะครับไปชื่นชม ว่าพี่น้อง น้อยนะครับที่ช่วยเหลือกันมีความมุมานะพยายาม แดดส่องเป็นพิเศษนะครับไม่มี นะครับ กับแดดจัดมากนะครับแต่ว่าด้วยแรงศรัทธาของพี่น้องนะครับพวกเราชาวสามร้อยยอดพี่น้องจาก มูลนิธิต่างๆนะครับที่มาร่วมกันใน การ กุศลไร้ญาตินะครับเพื่อนำวิญญาณหรือกระดูกของผู้ ที่มาประจำอยู่ตรงนี้นะครับไปทำพิธีทางศาสนาใน
อ่ะเพชร
เรื่องของพวกเราเป็นชาวพุทธนะครับเราก็มีความเชื่อในเรื่องของที่จะ
พูดอะไรสักหน่อยสิ
อ๋อ
ส่งให้วิญญาณต่างๆ
นี่ไงเนี่ยหาจะมาครบไปครบเนี่ย
ที่ ได้หายเร่ร่อนอยู่ตาม
พยายามไม่ครบอยู่เนี่ย
เนี่ย
นะครับทางพุทธศาสนาเขาเรียกว่าเป็นสัมภเวสีนะครับสัมภเวสีก็คือผู้ที่
เห็นไหมเนี่ย อ๋อนี่ถ่ายวิดีโอเหรอ ไม่ยักรู้
ต้องพูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อย
ยัง เร่ร่อนและยังไม่ได้รับการตัดสิน
อ๋อครับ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  อันนี้นะครับ
นะครับ
อันนี้นะครับ
อาจจะเป็นคนที่ยังไม่รู้ก็คือ
เราสันนิษฐานว่าน่าจะประมาณ 500 ปี
โอ้โหนานขนาดนั้นเลยเหรอ
หลงหูหลงตาจาก
ครับเพราะว่าอันนี้
เสียงด้วยเนี่ย
กรมศิลป์ขุด
พวก พญายมนะครับต่างๆที่จะมาจับดวง
ไอ้เฮีย
จุดธูปจุดธูป
วิญญาณไป
เอายัง
ลืมเราทูบมา
นะครับยังไม่ตัดสินก็เลยมีการ
เอา ต่อติดกรมศิลป์ทำไม
พวกเราในฐานะที่
อ๋อ คืออันนี้น่าจะอยู่
เป็นชาวพุทธนะครับก็ได้มีโอกาสมาทำหน้าที่ตรงนี้เพื่อที่จะส่งดวงวิญญาณโดย
ในราวพุทธศตวรรษที่ 22 ประมาณ500 กว่าปีแล้ว
เหรอ
เฉพาะ
ครับ
ใช่นะใช่
ใช่ใช่
กิจกรรมที่มูลนิธิสว่างเมธีธรรมสถานนะครับ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราอันนี้ไปทางวิทยาศาสตร์เดี๋ยวทางไสยศาสตร์นะครับ
พูดไปแล้วก็ยังอดปลาบปลื้มนะครับ
จะไอ้ไม้นี่โยนดู
ต่อคณะกรรมการของเรานะครับที่เราจัดงานได้
เดี๋ยวกรุณารอสักครู่ ละหมดแล้วนั่งดูแล้ว
ในวันเปิด
ฮะ
หมดแล้ว
งานนะครับในวันเปิดงาน
เอาเข้าไปให้หมดนะ
หมดแล้ว
ตั้งแต่เตรียมงานมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวเขาไปทวงอะยุ่งเลย
ก็ยิ่งใหญ่นะครับคือทุกคน
นั่นละหมดแล้ว
และไอเนี่ยไป
มาเห็นแล้วก็
ทำไงอะวางไว้เนี่ย
มีความตื่นเต้นและก็มีความชื่นชมนะครับว่าพวกเรา
เนี่ยเดี๋ยวเขาเผาเดี๋ยวเขาเก็บไปเผา นี่กางเกงนะครับ
กางเกง
ชาวสามร้อยยอดโดยเฉพาะ
เป็นผู้ชายแน่นอนครับ
คณะกรรมการของมูลนิธิสว่างเมธีธรรมสถานโดยการนำของท่านสุชาติสุกิจปานิมิตร
เพราะว่ามันกางเกงนี้ผู้หญิงคงไม่ต้องเกงแบบนี้ ชายไหม แต่ไม่แน่ผู้หญิง
ประธานมูลนิธิ สว่างเมธีธรรมสถานสามร้อยยอดของเรานะครับท่าน
เดี๋ยวก็เผาไป
ก็เลยรวมกันกับคณะกรรมการนะครับแผนกต่างๆครับทั้งผู้
เดี๋ยวเขา อันนี้เอาไว้ไม่เห็นมี
ที่อยู่ มาก่อนนั่นก็คือผู้มีสูงวัยหน่อยนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่จะขอชื่นชมอย่างมากก็คือกลุ่ม
นี่ไงไฟอยู่นี่อ้าวเดี๋ยวนะครับ ไหน
ยุวชนรุ่นใหม่หรือเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานของพวกเราชาวสามร้อยยอดนะครับตั้งแต่ที่พวกเราได้
เฮียต่อยอดยัง
ประชุมปรึกษากันในวันนั้นนะครับก็มีแรงมีไฟ นะครับแล้วก็มีความคิดที่จะพัฒนาชุมชนของเราโดยเฉพาะสามร้อยยอดนะครับก็ออกมาตั้งแต่เตรียมงาน นะครับในการเตรียมสถานที่ในการจัดวางต่างๆนะครับเราก็ต้องขอชื่นชมนะครับคณะกรรมการมูลนิธิสว่างเมธีธรรมสถานทุกแผนกเลยนะครับตั้งแต่ประธานมูลนิธิมา
มา90 บาท 90 บาทนะครับ แกะ ใหม่สดสด สดสดร้อนร้อนบอกราคาด้วย 90บาทบังหน้าแปะ
ประชาสัมพันธ์นะครับที่สำคัญก็คือประชาสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็มีการประชาสัมพันธ์
บัง
น่าจะเป็นผู้ชาย
อย่างกว้างขวาง โดยการนำของคุณสุรเชษฐ์มุนินทรวงศ์นะครับ
เอา
ปักไว้ไหนเฮีย
หัวหน้าประชาสัมพันธ์ของ
เอาเสื้อผ้ามา
เอายังไง
มูลนิธิและโดยเฉพาะการจัดงานครั้งนี้นะครับได้แจ้งไป
เสื้อผ้า
จนถึงวันเปิดงานนะฮะหลายๆท่านก็ยังพูดถึงนะครับผมกล่าวถึงว่าวันเปิดงานนะฮะพวกเราจัดได้อลังการยิ่งใหญ่
อ๋อ วันนี้งานน้อยเลยครับ ได้ลงแค่งวดเดียว รอบเดียวใช่ไหมครับ เออได้วิดีโอได้ครับ อีกนี่ไม่เอา
นะครับและที่สำคัญนะครับมาถึงวันนี้วันทำพิธีเปิดนะครับเปิดหลุมหรือมีการขุดศพไร้ญาติเป็นครั้งแรกนะครับก็
อันนี้ก็จะเป็นการเสี่ยงทาย
ม
ถ่ายคนี อ๋อครับครับ
ญาติพี่น้องมีท่านผู้มีจิตเป็นบุญเป็นกุศลนะครับมาร่วมกันเป็นจำนวนมากเท่าที่ทราบก็คือมี17
อันนี้ก็เป็นการเสี่ยงทายนะครับว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แต่ดูจากกางเกงแล้วน่าจะเป็นผู้ชายนะครับ
18 17มูลนิธินะครับ17มูลนิธินะครับจาก ที่ต่างๆนะครับทั่วประเทศไทยก็ว่าได้นะครับอันนี้ก็จริงๆเรามีมูลนิธิที่มาร่วมเรากับ 70-80 มูลนิธินะครับแต่ว่าวันนี้ทราบว่ามา 17 มูลนิธินะครับแล้วก็ได้มีความขมักเขม้นขยันขันแข็งมีความอดทนแม้ว่าแดด จะร้อนนะฟ้าจะสว่างยังไงก็แล้วแต่นะครับท่านก็ไม่ย่อท้อแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับไปสังเกตนะฮะท่านได้มีจิตที่เป็นบุญเป็นกุศลอย่างแท้จริงนะครับ
นี่แหละเขานั่งไป อ่ะ พอแล้วนะ
หลายๆท่านนะครับเห็นใน
ตกลงเป็น
ชายนี่แหละ
การที่
ชายนี่แหละนะ
ค่อยๆประคองค่อยๆจับนะครับที่จะ
ไม่ต้องถามมันนะครบไม่ครบนะมันต้องครบอยู่แล้วนะ
ลองถามหน่อย
นำ
ไม่ต้องถามอ่ะ
ดีกว่า
กระดูกนะฮะของ
เพื่อความสบายใจ
เอา
ผู้
ครบแล้วครบแล้วก็
ไม่งั้นผมจะได้ ค้นหาหน่อย
ร่างของผู้ไร้วิญญาณ
ครบแล้วก็
ไม่ครบก็บอก
นะครับหรือที่เหลือแต่กระดูกนะนำขึ้นมาเพื่อจะทำประกอบพิธีนะฮะนำ
ซิกบวยพระบาทฮะ ครบแล้ว
ครบแล้วนะ
มาไปประกอบพิธีนะฮะก็ได้การประคับประคอง
อ๋อขอบคุณมาก ทำความสะอาดหน่อย
ทำความสะอาดต่างๆนะฮะเท่าที่ไปสังเกตดูก็ขอชื่นชมทุกท่านนะครับ
ต้องทำความสะอาดครับ ต้องปัดออกปัดให้สะอาด มีแปรงไหมครับ
ในช่วงนี้ก็เข้าใจว่านะครับทาง
ถุงแปรง
โรงทานของเรานะครับ
แปรงก็ไม่มี
โรงทานของ
ตรงนู้นสดเด็ด
มูลนิธิสว่างเมธีธรรมสถานของเรานะครับได้จัดอาหารไว้ต้อนรับ ท่านพี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับก็สามารถที่รับได้ที่เต็นท์อาหารนะครับ
พูดอะไรสักหน่อยครับ ศพแรกครับ
ที่เต็นท์อาหารเรามีเพียงพอทุกท่านนะครับสามารถที่จะมาทานอาหารได้นะครับวันนี้เป็นภาพที่สวยงาม
มูลนิธิล่ะครับมูลนิธิแรกที่ได้เปียกนะครับวันนี้ สุดยอดมากครับ เสียงซื้อเราสุดยอดมาก
มากนะครับของพี่น้องท่านสาธุชน
น้ำออน รับไปที สวยงาม ระวังหลุดนะระวังหลุดขัดทองกันไหมจ๊ะ
โดยเฉพาะ พวกเรานะฮะแต่งชุดขาวนะครับภาษาชาวพุทธเราว่าเราพวกเราเมืองเราเป็นถิ่นกาขาว
ทองทองทอง
นะครับ บุคคลเป็นผู้ที่มีศีลธรรมนะฮะ
มันจะถ่ายหน้านี้มันย้อนแสง
มีศีลธรรมนะ
แบตหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว
เมื่อ ธรรมะรุ่งเรืองนะครับชุมชนอบอุ่นชุมชนเป็นคนดีนะครับมีความอบอ้อมอารีต่อกันเราก็สามารถที่จะสร้างสรรค์สังคมเราให้พัฒนาเจริญรุ่งเรืองได้นะครับโดยเฉพาะพวกเราเวลาเรามาทำนั้น เราชื่นชมพวกเราทุกท่านนะฮะโดยเฉพาะพี่น้องชาวสามระยอดนะครับในการจัดกิจกรรมครั้งนี้
REC อ่ะ